สวัสดีครับผมวรชัติเห็มบุตรหหัสนศึกษา50106-3192วันนี้ผมจะนำเสนองานวิจัยเรื่อง e f f e c t of Copper and s i l i c o n Content on Mechanical Property in Aluminium Copper s i l i c o n m a g n e s i u m Alloy abstract In this study, Effect of Copper and s i l i c o n Content on the Mechanical Property of Aluminium Copper s i l i c o n m a g n e s i u m Alloy เฮสบินอินเวอร์สแกสอะลูมิเนียมคัพเปอร์ซิลิคอนแมกนีเซียมอลลอยวิทวันทีโฟร์พอยต์ไฟฟ์ซิกเปอร์เซ็นต์คัพเปอร์แอนด์โอไฟฟ์เซเวนเทวเอตตีนเปอร์เซ็นต์ซิลิคอนว่าแอนว่าแอนแอนเชลไลซ์สำหรับวัตถุประสงค์หลังการหลอมและโซเดียมโมดิฟิเคชันอลลอย เวอร์เคสในเมทัลโมนเมทัลโมนที่700และ8880องศาเซลเซียสและ solidify เดอะเวอร์โซลูชันที่490ซีลเซียส for four hours and then quench sample were at at 180 Celsius for 5, 10, 50, 15 and 60 hours to observe the effect of aging on mechanical property ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ <laughs> แย่ก่อนเดิมอีก